7 วิธี รับมือกับการถูกเอาเปรียบ การถูกเอาเปรียบ มันเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่ทำให้หัวใจคนอ่อนล้าได้มากที่สุด บางครั้งคุณก็ไม่ได้โกรธ แต่คุณรู้สึกเสียศรัทธา เสียความรู้สึกกับความดีที่ตัวเองเคยให้กับใครบางคน คุณเคยไหมที่พยายามช่วยเหลือเต็มที่ แต่สุดท้ายกลับถูกใช้ คุณเคยไหมที่ยอมเพื่อความสบายใจของคนอื่น จนสุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีค่า โลกใบนี้เต็มไปด้วยคนที่มองเห็นความใจดีเป็นจุดอ่อน เต็มไปด้วยคนที่ใช้น้ำใจของคุณเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และถ้าคุณไม่รู้จักวางตัวอย่างฉลาด ไม่ช้าคุณจะเหนื่อยจากการต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่ยุติธรรม แต่ถ้าคุณนิ่งให้เป็น อ่านเกมให้ขาด และรู้จักรับมืออย่างสุขุม